ในป่าร้อนชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเมล็ดกาแฟชนิดหนึ่งที่โลกยอมจ่ายแพงที่สุด และมันเริ่มต้นจากสัตว์เล็กๆ ชื่อว่าชะมด นี่คือโคปีลูวะ กาแฟที่เกิดจากการที่ชะมดป่ากินผลกาแฟสุกเลือกเฉพาะลูกที่หอมหวานที่สุด ด้วยสัญชาตญาณตามธรรมชาติ ภายในลำไส้ของชะมด มีเอนไซม์ตามธรรมชาติ ช่วยย่อยเยื่อกาแฟ และเปลี่ยนโครงสร้างโปรตีนในเมล็ด ทำให้กาแฟมีรสชาติที่นุ่ม ละมุน และกลิ่นเฉพาะตัวที่หาไม่ได้จากเมล็ดทั่วไป ทุกเมล็ดต้องถูกล้าง ตาก และคัดด้วยมือ กระบวนการทั้งหมดใช้เวลานาน และปริมาณที่ได้จากธรรมชาติก็น้อยจนจัดว่าหายากมาก ผลลัพธ์คือกาแฟ luxury ที่ขายได้ถึงหลักหลายหมื่นบาทต่อกิโลกรัม ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกาแฟที่มีกลิ่นนุ่มที่สุดในโลก จากสัตว์ป่าตัวเล็ก สู่กาแฟที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นี่คือโคปีลูวะ รสชาติหรูที่เกิดจากธรรมชาติอย่างแท้จริง